วิวจุดแคมปิ้งบ้านเรา ลอยเซาะน้ำ ด้านหลัง มีสะพาน ทางน้ำไหล ดูเป็นทางไปเลย นะขอรับ นี่ผ่านมาด้านซ้าย ธรรมชาติหลักล้านวิวหลักล้าน สุดท้ายแล้ว มาชมกันได้ นะขอรับ สวยงามมาก นะขอรับถ้ามองไม่ชัดเจนถ้ามองดีๆ จะมีงัวอยู่สี่ห้าหกตัว ถ้าไม่เชื่อดูตัวนี้ เป็นตัวอย่าง กินหญ้าอร่อยไหมพี่ พี่เขาคงไม่ตอบ กินหญ้าอร่อยไหมพี่ พี่เขาคงไม่ตอบพี่ก็กินต่อไป เข้ามาใกล้ทำไม <laughs> ไม่ เข้ามาใกล้ทำไม นะขอรับ เอ้ย เหยียบขี้ งัวนะขอรับ ทางก็ไม่ต้องห่วง ไม่ว่าจะเป็น รถบัสรถเบนซ์รถเก๋งรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์ อิซูซุคูโบต้า อิต้ากะบะ ก็เข้ามาได้ ทางเรากว้าง ขนาด ห้าร้อย เมตร เลยนะขอรับ เก้าอี้ใครวะ ขอนั่งดูงัวอีกสักแป๊บ นะขอรับ และนี่คือบริเวณจุดจอดรถ ของการแคมปิ้ง ที่นี่นะขอรับ จอดรถยนต์ ได้ทั้งหมดห้าร้อยคัน จอดรถจักรยานยนต์ เรารับไม่อั้น ฝนก็ตก เป็นใจให้เราเสียจริงๆนะขอรับ ฝนตกแล้ว นี่คือลานหิน สำหรับ มากางเต็นท์เพื่อแคมปิ้ง กว้าง ยาว นะขอรับ น้ำกำลังสวยเลย นะขอรับ กำลังใสเลยน่าเล่นซะจริงๆน้ำกำลังดีกำลังใส ใสเลยนะขอรับน่าเล่นจริงๆนะขอรับ โคตรแรงเลยนะครับ วิวสวยๆด้านหลัง คลองลำแชงเขาพระรัตภูมิ นะครับ มาแคมปิ้งไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ท่านมาแล้ว ไม่ว่าท่านจะปวดเยี่ยวปวดขี้ ขอให้ท่านพากลับไปด้วย มาแล้ว รักบ้านของ ชาวคลองลำแชงเขาพระรัตภูมิด้วย นะครับ